ทำความรู้จักกับ Business Manager Business Manager คือแพลตฟอร์มกลางที่ช่วยในการจัดการ First Party Data ที่เก็บจาก LINE Ecosystem เพื่อนำมาวิเคราะห์ และสร้างการสื่อสารที่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายได้อย่างตอบโจทย์ โดยจุดเด่นของ Business Manager คือการทำ Cross Targeting สามารถช่วยให้แบรนด์เชื่อมต่อและแชร์ข้อมูลระหว่าง LINE Official Account LINE Ad Platform และ LINE Smart Channel ได้ง่ายๆ เช่น ผู้ลงโฆษณาสามารถแชร์ข้อมูลระหว่างบัญชี LINE Official Account ไปยัง LINE Official Account อีกบัญชีหนึ่ง หรือแชร์ข้อมูลระหว่างบัญชี LINE Ad Platform ไปยังอีก LINE Ad Platform รวมถึงแชร์ข้อมูลระหว่างบัญชี LINE Ad Platform ไปที่ LINE Official Account ได้เช่นเดียวกัน โดยสามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายแบบระบุ แบบยกเว้น หรือแบบ Lookalike ได้ เพื่อใช้ประโยชน์จากกลุ่มเป้าหมายที่เคยมีปฏิสัมพันธ์กับโฆษณาต่างๆ ได้อีกด้วย เช่น คนที่เคยรับชมวิดีโอโฆษณาจาก LINE Ad Platform หรือคนที่เคยคลิกรูปภาพจากการ broadcast ข้อความบน LINE Official Account ซึ่งข้อมูลเหล่านี้จะช่วยให้แบรนด์สามารถนำไปพัฒนาแผนการตลาดและยิงโฆษณาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้ Business Manager ยังช่วยลดขั้นตอนในการอัปโหลดฐานข้อมูลลูกค้า องค์กร บริษัท หรือผู้ลงโฆษณา สามารถอัปโหลด First Party Data เช่น User ไอ ดี อีเมล หรือเบอร์โทรศัพท์ ลงบน Business Manager เพียงที่เดียว และแชร์ข้อมูลไปยังบัญชี LINE Ad Platform หรือ LINE Official Account ได้ทันที และยังสามารถสร้าง LINE Tag กลางบน Business Manager เพียงแท็กเดียว แล้วนำไปติดตั้งบนเว็บไซต์ เพื่อใช้ในการเก็บข้อมูลผู้เข้าชมเว็บไซต์ได้แบบไม่ยุ่งยาก เริ่มต้นใช้ Business Manager ตัวกลางในการจัดการข้อมูลของคุณได้ง่ายๆ เพียงติดต่อ LINE Business Consultant ผ่านเอเจนซี่ที่ดูแล เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมในการใช้งานได้แล้ววันนี้